ตันบ้านเฮา ทานมาเช้าให้ไหลเข้ามาเล่งพี่น้องเอ้ย อ่า ต่อยอดต่อลำต้นเฮ็ดต้นสามัคคี ทั้งเบิดทั้งมวลก็มอบให้วัด
โดยเนาะมื้อนี้ก็บุญเดือนสามออกไม้สามค่ำเนาะเพิ่นก็กำลังจะเตรียม งานนั่นแหละเนาะก็คืออยู่ทางบ้านโคกของพวกเฮานี่แหละเนาะ เพิ่นก็กำลังจะแห่ยาพ่อยาคู ก็มีหลากหลายคนเนาะก็เกียมหาหามก็มีทั้งผู้ บ่าวผู้สาวเนาะเพิ่นก็จะได้ หาม อ่าแห่บทห้อยบวชเนาะว่าง่ายๆเนาะ
มันเอาเงินมาเท่าไรเนี่ยตอนนี้จะเห็นบ่ดักเออตัว อันนี้กูดอกอันรับกูหนักจะตายแล้วมันเจ็บคอมัน โอ้เชียงลีเฮ้ย เจ็บมือ หักปกกองติ เฮ้ยเจ็บมือ เปลี่ยน หัวแต่นั่น โอ้ย แน่ที่จะมาแค่แน่ กูนอกไปเป้าเสียง ไว้นี่ไทย อยากพายเอาบ้างแน่ บ้างแน่เกียร์เพิ่มอยากพาย
นี่ก็เพิ่นก็จะได้เข้าสู่พิธีการแห่บทแห่บวชเนาะ ก็บุญเดือนสามเนาะออกไม้สามค่ำเนาะก็เป็นมื้อไขประตูเล่าเขาเนาะ ก็คือทางบ้านเฮานี่ก็ได้จัดงานขึ้นเนาะก็คือบุญกองข้าว เจ้าเนาะอันนี้ก็หลากหลายเนาะคนเตรียมตัว ตัวสิอันน่ะ แห่แน่เนาะว่าง่ายๆเนาะ เพิ่นก็ยังได้ห่างหากะเกียมเนาะแล้วก็ยังบ่ทันฮอดเวลาเนาะ
อันนี้ อยากขอ ไปตั้งทางท่านเนาะ ท่านจำมาเน่นเด้อ จำมาเรื่องไว้บันโค เออเอาน้ำขึ้นมาทางครูบาในเรื่องเด้อ บ่มุ่งน้ำเลย เออเอาน้ำมาทางทางครูบา
นี่ก็จะได้เข้าสู่พิธีแห่บทแห่บวชเนาะ
ตันบ้านเฮา ทานมาเช่าให้ไหลเข่ามาเล่นพี่น้องเลย อ่า โอ้ยลูก ฮะ ต่อยอดต่อลำต้น เฮ็ดต้นสามัคคี ทั้งเบิดทั้งมวลก็มอบให้วัด เนาะโดย
อ้าวสิโมบุญสิโมบุญนะบ่เตียงก่อน
โอ้ยโอ้ย ทำบุญบริบักบริเวณเด้อพี่น้องเด้อโดยเอาบุญน้ำกันเอาบุญน้ำกัน
อ้าว แล้วแต่ใจ
แล้วแต่ศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ
ขอได้บุญ
ขอให้ถูกหวยสี่ร้อยล้านเด้อ
ขอร่ำรวยคือบ่เตียงนี่เด้อ
โอ้ย รวยดอกไฟกระได โดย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  ตีมาน้องบิวแน่นี่ โอ้ย พี่น้องบิวน้องบิว โดยโดยโดย มาทำบุญแหละ ทำบุญทำบุญ อุ้ย ให้นี่ อ่า ลูกหลัก
แม่นบ่ลูกอ่ะ
นมมือนมมือนั่นแหละ เออเฮงเด้อเป็นคนหู้ผู้ดีพ่อแม่เด้อล่ะเด้อ ให้พ่อเจ้าดิ พ่อจะได้ลูก คนใดพ่อเจ้าดิ
บ่ตูนเจ้านักบ่นั่นน่ะ นักแล้วบ่
ใช่พ่อได้ใช่พ่อได้ใช่พ่อเจ้าอยู่ใช่พ่อเจ้า
จนล้นเนาะ
ฮะ โอ้ยโดย มาบ่มาแม่ เออ
ไป
รวยๆเด้อเด้อ
อ่าทีมงานของบ่าวเตียงเพิ่นได้สร้างต้นสามัคคีเนาะแผ่บูรณา สร้างน้ำทำบุญ
จึงมัดได้ญาติเงินเพิ่นจะได้นะให้ได้ ได้ที่ได้เด้อบ่ เพิ่นว่านะจ้างคนละเท่าไหร่ บรรยากาศเย็นให้เนาะ
ตา
ตาติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
เด้อ น้ำเด้อน้ำเด้อคอยเท่าใดเด้อ
ตาติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
เงินได้เที่ยง ถ้าหากบ่ได้นางแอบเด้วจักจักได้
ตาติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ปีสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณคมนังนิธิตัง